ร้าน Gunman shop บริการรับเติม Robux ระบบ ID Pass และบริการใหม่รับเติม Premium Package มีบริการรับกดผลและกด game pass ใน map Blox Fruits กดเพชรใน map All Star และยังมีบริการรับฟาร์ม map Blox Fruits และโรกูนอีกด้วย ใครที่สนใจอยากจะติดต่อทางแฟนเพจ Gunman shop ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเลยนะทุกคน อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะ โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะ วันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่ในส่วนของเกม All Star Tower Defense กันอีกแล้วนั่นเอง ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราไม่ได้มาทำการรีวิวตัวละครต่อนั่นเองนะ แต่ว่าเราเนี่ยจะมาทำการสปอยตัวละครของทางมาดาที่ทำการลงใน Official Discord หลักของทางเกมนั่นเอง โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าสำหรับอัปเดตครั้งต่อไปของทาง All Star เนี่ยตัวละครตัวอะไรที่จะได้ทำการอัปเกรดขึ้นมาหรือว่ามาเนาะ เพราะว่าทางมาดาเขาได้ทำการสปอย gift ตัวละครตัวหนึ่งมานั่นเอง โอเค ก่อนที่เราจะไปสปอยเนี่ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนั่นเอง และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครนั่นเองนะทุกคน โอเค เราก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่าสำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครตัวอะไรนั่นเอง ก็เอาจริงๆแล้วนะทุกคนตัวละครที่ตัวต่อไปจะได้ทำการอัปเกรดก็อยู่ตรงไหนของเราแล้วนั่นเองก็คือเรนโงคุนั่นเองทุกคน สำหรับเจ้าตัวละครเรนโงคุเนี่ยก็ไม่ได้แบบมีคนใช้แบบเยอะมากๆนะเอาจริงๆอะในส่วนของตัวละคร5ดาวคือ damage มันแรงก็จริง แต่ว่ามันโจมตีเป็นเดี่ยวนั่นเองเนาะแต่ก็หลายๆคนก็ใช้เนาะเพราะว่าเอามาโจมตีพวกแบบตัวละครเลือดเยอะอะไรประมาณนั้นพวกมอนเลือดเยอะก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวสำหรับเจ้าเรนโงคุนั่นเอง damage เยอะแต่โจมตีเดี่ยวนั่นเองเนาะ โอเคสำหรับเจ้าตัวละครเรนโงคุเนี่ยทำไมถึงได้ทำการอัปเกรดใช่ไหมเดี๋ยวเราจะให้ดูในส่วนของ gift ของทางเกมเลยละกัน ในส่วนของทางDiscord หลักของทาง All Star เนี่ยมาดาเขาได้ทำการลงเนาะในส่วนของ gift เรนโงคุเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2021 หรือว่าวันนี้นั่นเอง ก็จะทำการลงเมื่อเวลาประมาณ 7 โมงเช้าหรือเปล่าประมาณ 7 โมงเช้าบ้านเราเนาะวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะแปะรูป gift ให้ดูเลยนั่นเองว่าทำไมถึงรู้ว่าเป็นเรนโงคุใช่ไหมเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูเลยเนาะทุกคน หน้าตาของกิฟต์ก็จะประมาณนี้เลยนั่นเองก็จะเป็นในส่วนของท่าของเจ้าเรนโงคุนั่นเองนะ เป็นปราณอีกแล้วนั่นเอง โอเคสำหรับเจ้าเรนโงคุในกิฟต์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการใช้ปราณเพลิงกระบวนท่าที่ 9 ไฟชำระล้างนั่นเอง อันนี้ก็แฟนได้ทำการบอกข้อมูลมาเนาะเพราะว่าไม่ได้รู้ในส่วนของข้อมูลของทาง Demon Slayer สักเท่าไหร่ก็เลยไปถามแฟนมานั่นเอง ก็บอกมาอย่างนี้เนาะแล้วก็ถึงจะเป็นท่าสุดท้ายของเรนโงคุเนาะและเป็นกระบวนท่าที่แรงที่สุดนั่นเอง แล้วก็เห็นเหมือนแฟนบอกว่าการโจมตีของท่านี้จะเป็นการพุ่งตรงไปไกลมาก ซึ่งน่าจะเป็น AOE นั่นแหละทุกคนประมาณนั้นเลยทุกคน <laughs> <laughs> โอเคนะสำหรับท่าของเรนโงคุก็จะมีประมาณนี้เลยนั่นเอง ซึ่งมันเป็นท่าที่แบบว่าตอนต่อสู้กับอาคาสะเนาะทุกคน ซึ่งเป็นท่าตอนแบบใกล้ตายอะไรประมาณนั้นนะโอเค แล้วก็ในส่วนของตัวละครที่ทางการ spoil ใช่ไหมก็จะมีประมาณนี้เลยนั่นเอง ก็มีแค่เรนโงคุตัวเดียวเนาะที่ได้รู้แน่นอนอะว่ายังไงเรนโงคุมันก็ต้องมาแน่นอน 100%นั่นเองทางมาดาเขาลงอย่างนั้นเนาะ โอเค แล้วก็ก่อนที่เราจะจบคลิปนี้ไปเนี่ยก็อย่าลืมนะทุกคนต้องไปทำการสุ่มในส่วนของเรนโงคุมาอีกตัวหนึ่งเพราะว่าเรนโงคุระดับนี้เนี่ยเป็นระดับ 5 ดาวนั่นเองนะทุกคน ซึ่งถ้ามาอย่างนี้ยังไงก็เป็นเรนโงคุ 6 ดาวชัวร์ๆอยู่แล้วนั่นเอง โอเค ในส่วนของตัวที่เธอต้องใช้เนี่ยก็น่าจะเป็นไอ้พวกตัวละครที่มาจากด่าน Demon Slayer ก็อย่าลืมไปฟาร์มกันด้วยล่ะ นี่เลยทุกคนต้องหาในส่วนของเรนโงคุอีกสักตัว แล้วก็ในส่วนของส่วนผสมระดับ 4 ดาวเนี่ยอย่าลืมไปหามาล่ะเพราะว่าในส่วนของทางด่าน Demon Slayer เนี่ยมีตัวที่แบบว่าหลังจากชนะด่านใช่ไหมแล้วก็มันจะมีในส่วนของตัวมอนส่วนผสมเนี่ยแบบว่าเยอะมากๆแบบเยอะสุดๆอะเดี๋ยวเราจะให้ดูเนาะ ในส่วนของด่านเนี่ยถ้าจำไม่ผิดจะชื่อว่า ภาพไม่โหลดแฮะ Village หรือเปล่า ไม่ใช่ Village Snowy Town นะทุกคน มีประมาณนี้เลยนั่นเอง มีอยู่ด้วยกันประมาณ 5 ตัวด้วยกันนะทุกคน ซึ่งตัวที่2ตัวหลังเนี่ยไม่แน่อาจจะต้องใช้ด้วยนะเห็นปะอย่าลืมไปสุ่มหากัน อย่าลืมไปสุ่มหาหรือไม่ก็สามารถมาเล่นด่านในส่วนของ Snowy Town ก็ได้นั่นเอง ซึ่งจะได้ในส่วนของส่วนผสมที่เอามาอัพในส่วนของเจ้าเรนโงคุแน่นอน เพราะว่าด่านนี้เนี่ยเป็นด่านเดียวที่มาจากเรื่อง Demon Slayer นั่นเอง โอเคนะทุกคนสำหรับการ spoil ตัวละครก็จะมีประมาณนี้เลยนั่นเอง ก็จะมีตัวละครเรนโงคุแน่นอนที่มาแน่ๆ 100%ก็อย่าลืมฟาร์มเพชรกันด้วยล่ะ แล้วก็อย่าลืมไปฟาร์มในส่วนของตัวมอนเพื่อเอามาทำการอัปเกรดเรนโงคุระดับ 6 ดาวนะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนั่นเองนะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครนั่นเองสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะ